สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ครับเข้าป่าครับกับพรานแมนกับเจ๊ปูครับนู่นครับกำลังเดินมาเจ๊ปู นี่พรานแมนแล้วนะครับ
ที่ไหน
เพิ่ง นี่เพิ่งเข้าป่าครับเจ๊ปู เดี๋ยวเจ๊ปูกำลังเดินมาแล้วเจ๊ปูได้อะไรมั่งแล้วนะ
ได้ดอกดิน
ครับผม ไปรับชมกันครับว่าวันนี้พรานแมนกับเจ๊ปู เราจะได้อะไรบ้างนะครับ
ได้แต่ดอกดินกับอีนูน
อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ ตามพรานแมนกับเจ๊ปูครับเข้าป่านะครับ ตามกันเข้าป่ากันไปเลยพี่น้อง
ไม่อยากเดินไปเลย
<laughs> ไปมามาครับมาเลยมาเลย เข้าป่าเลยเรา
ได้แต่อีนูน อีนูน ลูกโต
เรียกเจ๊ปูมาก่อนเรียกเจ๊ปูมาก่อน เอาเจ๊ปู ดอกดิน ดอกดิน เจ๊ปูดอกดิน <laughs> เปิดไว้เจ๊ปูเลย นี่ดอกดิน สวยเลยอีกดอกหนึ่งเจ๊ปูดอกอีกดอกหนึ่งดอกหนึ่ง พรานแมนเดินผ่านไปเมื่อกี้นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง
งาม
งามเนาะ
งามขนาด
ครับผม ไป ลุยลุยต่อ
เรื่องขายข้างหลังทั่วข้างหลังมันอ้วนหน่อ
<laughs> เจ๊ปูเดินขึ้นมาแล้วครับ
เออ
ได้อะไรบ้างเนาะเจ๊ปูนี่เนาะ
ได้แต่อีนูน
ได้ไอ้นูนเนาะ ไป พรานแมนเดินไปข้างหน้าแล้วครับ เดินเดินไปหาพรานแมนก่อน พรานแมนกำลังเคลียร์หาอยู่ ใช่ มันต้องแบบนี้แหละ ต้องแอบถ่ายนี่แหละ ถึงจะมัน นั่น เจ๊ปูอยู่นู่น เดินลัดอยู่ข้างหลังนู่น เคลียร์หาไปเรื่อย <laughs> แอบถ่ายครับ แอบถ่ายเซียนแมน นี่กำลังเคลียร์หา ในป่าเพกนี่เนาะ เคยเห็นเนาะ ไป สรุปนะครับ วันนี้เข้าป่าครับ บ้านหินลาดนะครับ กับเจ๊ปูนี่
นี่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 
สรุปเข้าป่าเจ๊ปูกับเสี่ยแมนครับ วันนี้ครับทางบ้านหินลาดนะครับ นี่
ไม่ได้เห็ดจะได้อีนูน
ครับ อีนุน <coughs> มีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ
ลูกใหญ่ๆ
มาสำรวจป่าครับทางฝั่งบ้านหินลาดทางฝั่งขวามือนะครับ ทางที่เป็น